กราบสวัสดีค่ะพี่พี่วันนี้หนูมาแนะนำ ISUZU GXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้าปี หกสิบ ค่ะ หล่อๆเท่ๆเลยนะคะโครเมียมรอบคันเลยค่ะ มาดูกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะกระจังหน้าของเขาก็เป็นโครเมียมเลยค่ะพี่นี่ละแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ โครเมียมเกือบหมดเลยนี่โคตรเท่แรงฤทธิ์จี๊ดจ๊าดแน่นอนค่ะนี่ แรงบิดสูงสุดของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูข้างๆกันเลยค่ะ
นี่ขนาดเป็นตัวข้างนะคะ ยังเป็นโครเมียมเลยค่ะพี่ยางล่องลึกเต็มทุกเส้นแน่นอนเป็นสิบน็อตแล้วนะคะคันนี้ นี่นะคะก็จะเป็นภายในของ ISUZU GXZ ของเรานะคะ เบาะนี่ยังสวยๆอยู่เลยค่ะ เอี่ยมใหม่เลยเนาะนี่ ข้างบนตัวเพดานนะคะ ไม่มีรอยเจิมค่ะพี่พี่จะเอาไปเจิมวัดไหนก็ได้นะ ให้เฮงๆรวยๆเลยก็ได้คันนี้นะคะเป็นเกียร์กระปุกค่ะพี่เก้าเกียร์ค่ะ หนึ่งถึงแปด แบบ synchromesh ค่ะพี่ นี่ก็จะเป็นคอนโซลของเขานะคะ แอร์นะคะเป็นของเดนโซ่ค่ะพี่อ่า ตัวพวงมาลัยของเขานะคะ แน่นอนเลยว่าต้องสวยแน่นอนไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยลอกนะพี่เนาะไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น ค่ะอ่าก็ถือว่า เยอะนิดนึงเนาะพี่ไม่เป็นไรหรอกดูการใช้งานของเขาดีกว่า เพราะว่ามันยังดีๆอยู่เลยนะเครื่องยังแน่นๆอยู่เลยค่ะพี่ค่ะ พวงมาลัยนะคะสามารถปรับสูงเอนได้นะคะพี่ คลัตช์ของเขานะคะเป็นคลัตช์แบบแห้งค่ะ เป็นสปริงตัวหนอนเนาะอ่าส่วนเบรกของเขานะคะเป็น full air brake ค่ะ วงจรคู่แยกหน้าหลังค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัยแน่นอนค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันต่อเลยค่ะ ไป
คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะพี่ สี่ จังหวะ ยี่สิบสี่ วาล์วค่ะ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงของเขานะคะ เป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงค่ะพี่ สวยๆเลยค่ะคันนี้เป็นท่อชี้ฟ้าด้วยนะ และเป็นสองเพลาค่ะพี่ นี่นะคะเป็นเฟืองท้ายฟอยล์พร้อม defog นะคะพี่ค่ะท้ายก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่ น้ำมันนะคะเขาบรรจุได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตรกันเลยทีเดียวถือว่าถังใหญ่แน่นๆเลยค่ะ คันนี้นะคะหนูเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะ โทรที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง สามสามเก้าเจ็ดเก้าสาม ได้เลยนะคะรถล้างสต็อกทั้งร้านถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ เค ยู เอ็ม ซื้อขายครบจบในที่เดียวแล้วเจอกันค่ะ